ท่านผู้เสนอร่างพระราชบัญญัติ ธรรมนูญศาลทหารฉบับที่พศ ก็ได้อภิปรายสรุปเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ท่าน รัฐมนตรีอนุชา เชิญครับ
ครับกลับเรียนท่านประธานสภาผู้แทนราษฎรที่เคารพและท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรติครับ กับผมนายอนุชานาคาศัยรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี ได้รับมอบหมายจากคณะรัฐมนตรีให้เสนอต่อ ที่ประชุมนะครับเพื่อขอรับร่างพระบัญญัติ ธรรมนูญศาลทหารฉบับที่พศ ซึ่งมีท่านวันมูฮัมหมัดนอมัทธากับคณะ เป็นผู้เสนอไปพิจารณาก่อนที่ประชุมสภาผู้แทนราษฎรจะพิจารณาการ ลงมติใน วาระที่หนึ่งตามข้อบังคับการประชุมสภาผู้แทนราษฎรพศสองพันห้าร้อยหกสิบสองข้อที่ หนึ่งร้อยสิบแปด โดยคณะรัฐมนตรีจะขอรับไปพิจารณา ให้แล้วเสร็จภายในหกสิบวันครับจึงกราบเรียนมาเพื่อกรุณาพิจารณาครับขอบคุณครับ
กับท่านสมาชิกครับ ในกรณีที่คณะรัฐมนตรีจะขอรับร่างพระราชบัญญัติ ธรรมนูญศาลทหารฉบับที่พศ ซึ่งนายวันมูฮัมหมัดนอมทากับคณะเป็นผู้เสนอ ไปพิจารณาก่อนรับหลักการ ข้อบังคับข้อที่หนึ่งร้อยสิบแปดกำหนดให้การพิจารณาร่างพระราชบัญญัติ ที่มีผู้เสนอตามมาตราหนึ่งร้อยสามสิบสามวงเล็บสอง ของรัฐธรรมนูญ ถ้าคณะรัฐมนตรีขอรับร่างพระราชบัญญัตินั้นไปพิจารณาก่อนที่สภาจะลงมติรับหลักการ ในวาระที่หนึ่ง เมื่อที่ประชุมอนุมัติก็ให้รอการพิจารณาไว้ก่อนแต่ต้องไม่เกินหกสิบวัน นับแต่วันที่สภามีมติ ดังนั้น ผมจะขอถามมติจากที่ประชุมนะครับว่าจะอนุมัติให้คณะรัฐมนตรี รับร่างพระราชบัญญัติดังกล่าวไปพิจารณาก่อนรับหลักการหรือไม่ ก่อนลงมตินะครับผมขอ ผมจะขอตรวจสอบองค์ประชุมก่อนนะครับ
ท่านประธานครับ
ครับท่าน
ครับขอบคุณท่านประธานครับผมกมลศักดิ์ลีวามะสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเขตสี่นราธิวาสพรรคประชาชาติ ก็เข้าใจในข้อบังคับของสภา แต่ว่าผมในฐานะพรรคประชาชาติในฐานะเป็นผู้เสนอยติกฎหมายฉบับนี้ เราไม่เห็นด้วยที่จะให้เสนอให้ครม.พิจารณาก่อนนะครับอย่างน้อยที่สุดระยะเวลา ที่ท่านตัวแทนของคณะรัฐมนตรีได้เสนอระยะเวลาหกสิบวันนั้น เราเห็นว่าสภาของเราในสมัยนี้จะปิดประชุม ในสิ้นเดือนกุมภา นะครับ สรุปแล้วก็คือที่ท่านขอหกสิบวันทั้งเสนอทั้งระยะเวลาเราไม่เห็นด้วยนะครับ ขอบคุณครับท่านประธานครับ
ครับขอบคุณครับ ก็ ท่านผู้เสนอก็มีสิทธิ์ที่จะ มีความเห็นอย่างนั้นนะครับแต่ว่า เมื่อคณะรัฐมนตรี ได้เสนอขอรับร่างพระราชบัญญัติ ฉบับนั้นๆ ไปพิจารณา ก่อนเป็นเวลาหกสิบวันไม่เกินหกสิบวันก็เป็นสิทธิ์ตามข้อบังคับนะครับฉะนั้นถ้าความเห็นไม่ตรงกัน เราก็จำเป็นต้องได้ ขอมติจากที่ประชุมเป็นตามข้อแนวปฏิบัติตามข้อบังคับอยู่แล้วนะครับ ฉะนั้นก็ขอเชิญ ท่านสมาชิกที่อยู่ข้างนอกนะครับ ได้เข้าสู่ห้องประชุมนะครับ เพื่อจะได้ลงมติ ว่า เราจะ เห็นด้วยกับการที่คณะรัฐมนตรีจะขอรับร่างพระราชบัญญัติ ธรรมนูญศาลทหารฉบับที่พศ ไปพิจารณาก่อนไม่เกินหกสิบวันหรือไม่นะครับเชิญนะครับ เชิญท่านสมาชิกที่อยู่ข้างนอกหรือที่กำลังประชุมกรรมาธิการอยู่นะครับ ขอเชิญท่านได้เข้าสู่ห้องประชุม เพื่อจะได้ ลงมตินะครับ
สี่ห้าเจ็ดขอแสดงตนครับท่านประธานครับ
ยังครับยังไม่ได้ให้แสดงตนครับตอนนี้ เชิญท่านสมาชิกที่อยู่ข้างนอกนะครับเข้าสู่ห้องประชุมนะครับ ถ้าท่านสมาชิกท่านใดที่เข้าห้องประชุมแล้วนะครับ กรุณาได้
ท่านประธานที่เคารพครับขออนุญาตครับท่านประธานครับ
เสียบบัตรกดปุ่มแสดงตนนะครับ
ท่านประธานที่เคารพครับผมธีรัชชัยพันธุมาศสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลขออนุญาตท่านประธานนิดหนึ่งครับ
ครับท่าน
กรณีนี้นะครับเป็นกรณีที่ หลายครั้งนะครับที่ทางฝ่ายรัฐบาลมักจะมาขอ สภาไปศึกษาก่อนที่จะลงมติว่ารับหลักการหรือไม่ โดยที่ ร่างที่สสเสนอเข้ามาเนี่ยนะครับโดยเฉพาะร่างฉบับนี้คือร่างพระราชบัญญัติธรรมนูญศาลทหารเนี่ยยื่นตั้งแต่วันที่ สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห หกสิบสอง ก็มาหลายปีแล้วนะครับ สองสาม ปีแล้วแต่ทำไมถึงรัฐบาลจึงไม่ศึกษาอะไรเลย มาศึกษาเอาตอนนี้นะครับ มันเหมือนกับการเตะถ่วง ร่างของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ซึ่งร่างนี้เป็นร่างที่สามารถตัดสินใจได้เลย ผมผมถามว่าสภาแห่งนี้นะครับเฉพาะร่างรัฐบาลเท่านั้นหรือครับ ที่จะสามารถรับหลักการและพิจารณาในวาระสองวาระสามได้เลยตั้งกรรมาธิการไปศึกษาจะต้องมามีการประวิงเวลาสองเอ่อหกเอ่อหกสิบวันนี้ตลอดเรื่องนี้อยากให้สภาเราทบทวนด้วยนะครับเพราะสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเนี่ยเป็นตัวแทนของประชาชน สามารถเสนอกฎหมายได้ ทำไมต้องมีขั้นตอนแบบนี้รัฐบาลทำไมถึงต้องต้องมาใช้เทคนิคทางกฎหมายและทำแบบนี้ด้วยผมขอให้ท่านประธานได้โปรดวินิจฉัยและให้สมาชิกได้โปรดทบทวนด้วย ครับและผมอยากจะฟ้องไปยังประชาชนนะครับว่าสภาแห่งนี้รัฐบาลตรงนี้จะใช้วิธีการดึงอย่างนี้เท่านั้นหรือครับ
ประธานวินิจฉัยก็ ไม่สามารถจะวินิจฉัยนอกข้อบังคับได้ครับ ฉะนั้น มันก็เป็นสิทธิ์ของแต่ละฝ่ายที่จะใช้ สิทธิ์ตามรัฐธรรมนูญและใช้สิทธิ์ตามข้อบังคับ ฉะนั้นเราก็ให้ความเคารพซึ่งกันและกันนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับมติที่ประชุม ขึ้นอยู่กับเสียงข้างมาก เราก็เดาใจท่านสมาชิกไม่ถูกหรอกครับเกิดท่านสมาชิกเห็นด้วย ที่จะให้ตั้งกรรมาธิการ เราก็ต้องได้ตั้งกรรมาธิการ แต่ถ้าท่านสมาชิกส่วนใหญ่เห็นด้วยว่า ส่งให้ยอมให้ท่านทางคณะรัฐมนตรีนำไปศึกษาก่อนก่อนที่จะนำเข้าสู่วาระการระเบียบ ก่อนที่จะนำเข้าสู่การประชุมอีกครั้งหนึ่งไม่เกินหกสิบวันซึ่งก็ไม่ไกลมากนักนะครับ ฉะนั้นท่านสมาชิกที่เข้าสู่ห้องประชุมแล้วผมขอเชิญท่าน เสียบบัตรกดปุ่มแสดงตนครับ มีท่านสมาชิกท่านใดที่ยังไม่ได้ แสดงตนมีไหมครับ ถ้ามี ก็ขอเชิญครับถ้าแสดงตนหมดแล้วผมขอปิดการแสดงตน เจ้าหน้าที่รายงานผลครับ ท่านสมาชิกครับขณะนี้มีท่านสมาชิก เข้าร่วมประชุมจำนวนสองร้อยหกสิบห้าท่านนะครับ เป็นนั้นว่ามีผู้เข้าร่วมประชุมครบองค์ประชุมนะครับ ต่อไป ผมจะขอเชิญท่านสมาชิก ใช้สิทธิ์ออกเสียงลงคะแนนนะครับ ท่านผู้ใดเห็นควรอนุมัติให้รอการพิจารณาไว้ก่อน นะครับคือให้ครม.รับร่างนี้ไปพิจารณา แล้วก็ ส่งเข้ามาใหม่นะครับ ท่านผู้ใดเห็นควรอนุมัติ โปรดกดปุ่มเห็นด้วย ท่านผู้ใดเห็นว่าไม่ควรอนุมัติโปรดกดปุ่มไม่เห็นด้วย ท่านผู้ใดเห็นว่าควรงดออกเสียงโปรดกดปุ่มงดออกเสียง ขอเชิญท่านสมาชิกใช้สิทธิ์ออกเสียงลงคะแนนครับเชิญครับ
ท่านประธานครับ ผมสี่ห้าเจ็ดเห็นด้วยครับ
สี่ห้าเจ็ด เห็นด้วย มีท่านสมาชิกท่านใดที่ยังไม่ได้ออกเสียงลงคะแนนมีไหมครับ ถ้ามีก็เชิญครับ แต่ถ้าใช้สิทธิ์ลงคะแนนกันหมดแล้ว ขอปิดการลงคะแนนครับเจ้าหน้าที่แสดงผลครับ ผลการลงคะแนนนะครับจำนวนผู้ลงมติ ทั้งหมดสามร้อยสิบสามท่าน เห็นด้วยสองร้อยสิบสามบวกหนึ่งเป็นสองร้อยสิบสี่ท่าน ไม่เห็นด้วยเก้าสิบสี่ท่านเอ้ยเก้าสิบแปดท่าน งดออกเสียง สองท่านไม่ลงคะแนนเสียงไม่มีนะครับ เป็นอันว่าที่ประชุมมีมติ อนุมัติให้คณะรัฐมนตรีรับร่างพระราชบัญญัติดังกล่าวไปพิจารณาก่อนรับประการ นะครับภายในเวลาไม่เกินหกสิบวันนะครับ